This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมในช่องบอมเมอร์อีกแล้วเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาไม่ได้มาย้อนยุคเกมเป็น EP 3เนาะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนการดาวน์โหลด คลิปจาก YouTube เนาะ ไม่ใช่แบบดาวน์โหลดแล้วก็ไปดูจาก YouTube อย่างเดียวไม่ใช่เนาะเป็นแบบดาวน์โหลดแล้วก็มาจาก YouTube ประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเข้าตอนแรกเราก็ไปเข้าไปที่ใน Google Chrome เลยนะครับดาวน์โหลด YouTube เนาะนี่มันก็ขึ้นมาเป็น3เว็บ4เว็บประมาณนี้เนาะถ้าเรากดไปที่เว็บที่3ดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube เนาะก็เข้าไปนะครับ นี่มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เนาะข้างล่างเนี่ยไม่ต้องสนใจนี่มาสนใจตรงนี้ค้นหาหรือถ้ามันขึ้นแบบนี้กดอนุญาตไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็มากดค้นหาหรือวางลิงก์วิดีโอไปอันนี้ผมก็จะวางไปเนาะ วางไปเลยนะครับ กดวางไปนี่มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ <coughs> แล้วกด รับลิงก์วิดีโอเลยนะครับแล้วก็รอสักแป๊บนึงเห็นไหม นี่หน้าตามันก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วกด ไอ้ตรงสีเขียวนี่ผมก็อ่านไม่ถึงเหมือนกันนะกดไปนะครับก็รอสักแป๊บนึงเนาะถ้าเป็นขึ้นโฆษณาแบบนี้ก็กดกากบาทไปนะครับ โอเคแล้วก็กดดาวน์โหลดออกไปนะ มันขึ้นแอป Lazada อะไรไม่รู้เนี่ยเห็นไหม โหลดเสร็จยังโอเคตัวนี้ก็โหลดเสร็จแล้วเนาะที่เห็นไหมที่มันเขียนตัวข้างหลังเนี่ย นี่ตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ทุกคนก็ลองเปิดดูนะครับลองเปิดดูนี่เห็นไหม ก็จะได้แล้วเนาะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมได้ละ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะมาสอนใส่เพลงจากแอป CapCut นะครับนี่แอป CapCut ถ้าใครยังไม่มีแอป CapCut เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเนาะเดี๋ยวจะมาสอนใส่ด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกก็กดไปที่แอป CapCut เลยนะครับ กดเข้าไปเนาะ แล้วกดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นรูปภาพมันก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นวิดีโอแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาเป็นวิดีโออันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้นี่ <coughs> กดเข้าไปนะกดเพิ่มมานะครับ กดมาปุ๊บแล้วก็รอสักแป๊บนึงนี่มันจะขึ้นประมาณนี้เนาะ ถ้าแบบคลิปวิดีโอไหนของคนมีเสียงเพลงนะแล้วกดปิดเสียงตัวนี้เห็นไหมปิดเสียงตัวนี้เนี่ย กดไปนะครับแล้วก็เพิ่มไปที่ การแยก เพิ่มการสร้างเสียงเนาะกดเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มการแยกออกแล้วนะครับกดไปนะครับ เห็นไหมแล้วก็เลื่อนดูนะครับของผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยเห็นไหม เป็นคลิปอันแรกๆที่ผมไปดาวน์โหลดจาก YouTube มากดเข้ามานะครับ กดไปเลย นี่เห็นไหมจะได้ประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ทุกคนฟังดูเนาะเห็นไหม มันจะเป็นแบบเสียงแบบ เสียงเดียวที่เราไปดาวน์โหลดมาเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมแค่มาสอน การดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube แล้วก็มาสอนใส่คลิป สอนใส่ เสียงคลิปจากแอป CapCut นะครับ เอาละครับก็สวัสดีสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะท่านคงชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ